ใหม่ Roller Coaster Corn ขนมกลิ่นข้าวโพดย่างทรงแท่ง อร่อยโพดโพด
ที่แลบของแบรนด์เราค้นคว้าและวิจัยอย่างเต็มที่ และมั่นใจว่ามีคาโนซีนอยู่ในแบรนด์ทุกขวด สิ่งดีๆ ดื่มได้ทุกวัน แบรนด์มีคาโนซีน
Samsung Galaxy S24 Ultra วงปุ๊บ เจอปั๊บ เจอรูป หรือข้อความ อยากหาอะไร วงเลย Galaxy S24 Ultra
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์ เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย รสชาหมักคอมบูชา อร่อย ลองเลย
แม้กระท้อนนี่ก็น่ากินจังเลย ไม่ชวนคนดูไปบ้างเลยตามอำเภอจานเนี่ย
นี่แหละกำลังจะมาชวนคุณลุงกับแฟนรายการไปเที่ยวจังหวัดนครนายก จะไปเก็บผักกูดสด
ไปใส่กระท้อนลูกสวยๆด้วย
อัดคลิปนะคะ แนะนำตัวเองเข้ามานะคะ ว่ารู้สึกผูกพันอะไรกับรายการตามอำเภอจานส่งคลิปเข้ามาใน Facebook ของตามอำเภอจานนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พฤษภาคม
สนับสนุนการเดินทางโดย
ฟันโอลาวา ระเบิดความฟินกับคุกกี้ไส้ช็อกลาวา เยิ้มเต็มคำ ลองเลย
นี่คือน้ำมันเครื่องที่คนญี่ปุ่นให้จากใจ
เอเนออส
ให้ พลังและพร้อมปกป้อง เอเนออสน้ำมันเครื่องชั้นนำจากญี่ปุ่นที่ให้คุณมากกว่าน้ำมันเครื่อง
โรแบ็กผนึกกำลังแบรนด์ดังลดหนักประหยัดจริง เพราะเราคือตัวจริงโค้ก 1.5 ลิตร 28 บาท หงทองข้าวหอมมะลิ 167 บาท ซันซิลแชมพูและครีมนวด 198 บาท โรแบ็กลดหนักประหยัดจริง วันนี้ถึง 22 พฤษภาคมนี้
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์ เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย รสชาหมักคอมบูชา อร่อย ลองเลย
สนับสนุนโดย Amado Face Golden 24K Ginseng Mask Bucket มาสก์สีทองมาเป็นถัง ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
กลับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะ คุณผู้ชมคะ คุณต้นคะ
ครับ
ทุกวันจันทร์เราจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ
วันจันทร์แบบนี้จะมีคนสวยมานั่งด้วยกันสองคน
ใช่แล้วค่ะ ขอต้อนรับน้องอ้อนลักษิกาค่ะ สวัสดีค่ะน้องอ้อนค่ะ
สวัสดีพี่ปุ้ยคุณต้นค่ะ และสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ อ้อนลักษิกาประชาสมบูรณ์นะคะ จะเข้ามาเสริมทัพในข่าวเย็นอมรินทร์ให้มีความเข้มข้น เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้เข้าถึงอารมณ์ข่าวได้มากขึ้นค่ะ ฝากติดตามอ้อนนะคะ ในข่าวเย็นอมรินทร์ทุกๆวันจันทร์ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ
ฝากให้กำลังใจน้องนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ
ใช่ครับ
ฝากข้อความเข้ามาได้ใน Facebook Live นะคะ
ครับผม
ค่ะ คุณผู้ชมคะมาติดตามข่าวนี้กันหน่อยค่ะ ที่ปราจีนบุรีนะคะ หลังจากที่มีคนร้ายใช้ปืนถล่มยิงดาบตำรวจ พร้อมกับเมียที่ตั้งท้อง 6 เดือนค่ะ หลังจากนั้นก็เกิดร่างพรุนเสียชีวิตเลยค่ะ มีการจัดฉากอำพรางคดีด้วยค่ะ
ก็อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบตีร้างข้าง หัวแตกหรือว่าแทงกันแบบนี้ แล้วก็เมื่อคืนมีลางสังหรณ์คือสุนัขเลี้ยงไว้3ตัวเห่าทั้งคืน ไม่คิดว่าน้องจะมาเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมจากน้ำเมาเป็นเหตุการณ์นี้คล้ายๆกันค่ะเกิดขึ้นที่บำเหน็จนรงค์ชัยภูมิค่ะเพื่อนนั่งกงเหล้าวงเดียวกันดื่มจนได้ที่ค่ะปรากฏว่าเกิดมีปากเสียงกันถึงขั้นลงไม้ลงมืออีกฝ่ายหยิบปืนแก๊ปมายิงจนเพื่อนบาดเจ็บสาหัสค่ะแล้วผู้ก่อเหตุก็กลับไปดื่มเหล้าอย่างสบายใจ